สรุป Community Day ส่งท้ายปี สอง วันนะจ๊ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี้นะครับ ตัวไหนมีท่าพิเศษไปดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวากับวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานะฮะก็จะเป็นวัน Community Day สิ้นปี ซึ่งก็จะเหมือนกับทุกปีนะฮะเป็นโปโปเกมอน Community Day ส่งท้ายนะครับก็จะรวบรวมโปเกมอนทั้งหมดในปีนี้ออกมาให้จับนะฮะแต่ก็จะแบ่งชั่วโมงนะอ่ะมาดูกันนะยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองนะครับเวลาสองโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะครับโบนัสก็จะได้ เอ็กซ์ พี จากการจับโปเกมอน Stardust เนี่ยวันนี้เป็นวันหา Stardust นะครับระยะฟักไข่ก็ลดลงนะครับลูกอมก็ได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็เทรนเนอร์เลเวลสามสิบเอ็ดขึ้นไปก็จะได้รับลูกอม เอ็กซ์ แอล เนี่ยนะฮะเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับ <coughs> ก็ลูกอม เอ็กซ์ แอล ก็ไว้ใช้อัพโปเกมอนจากเลเวลสี่สิบไปถึงห้าสิบนะครับจะใช้ตอนไหนเมื่อคุณ power up ไปแล้วนะครับถ้าถึงเลเวลสี่สิบจะไปสี่สิบครึ่ง สี่สิบจุดห้า มันจะใช้เองแหละนะครับอุปกรณ์ปล่อยรัวใช้ได้สามชั่วโมงนะครับน้ำหอมยกเว้นน้ำหอมรายวันจะใช้ได้สามชั่วโมงแลกเปลี่ยนพิเศษเพิ่มขึ้นสองครั้งต่อวันนะครับ Stardust ใช้ในการแลกเปลี่ยนลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับโปเกมอนเด่นครับก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะจะเป็นมาดาซึโบมิลักกี้โนเมล่าโมโคโลเนียบีแล้วก็อาคาจินะครับก็จะเป็นครึ่งปีแรกแหละนะครับแล้ววันที่ยี่สิบสองจะเป็นของครึ่งปีหลังนะครับแมนคีโพนิตะคุรูมิรุนะฮะชิบิชิราซึนะครับอะชิมารินะครับก็ครึ่งปีหลังก็พวกนี้แหละอะไรนะปลาอะไรประมาณนั้นแหละนะอ่าแล้วก็เทรนเนอร์ที่โชคดีนะครับคุณอาจจะได้เจอนะฮะสิบนาทีสุดท้ายของชั่วโมงนะของแต่ละชั่วโมงจะได้โพลีกอนฮิโนฮาราชิทักซึเบแล้วก็ดันบันนะครับอันนี้จะเป็นพวกคลาสสิกนะแล้วก็ไข่ไข่สองกิโลจะเป็น Community Day ตัว Community Day ปี สองพันยี่สิบสาม นะยาดงยาดงกาล่าเนียวโรโมโทเกปี้ฮูป้านะครับฮูป้าพาวเดียด็อกเคอร์คิบาโกฮาริมารอนฟโกนะเคโรมัสึนะฮะอาโกจิมูชิแล้วก็ออนแบทนะครับขออภัยผมไม่ได้ทำรูปนะครับก็จับจับไปเถอะนะฮะ <laughs> ถ้าโจมตีเด่นนะถ้าโจมตีเด่นก็ เอ่อเอาเป็นว่าใครนะ ที่มีตัวเก็บไว้และยังไม่ได้ พัฒนาร่างนะครับพวกเมตากอสโอ้เยอะเลยนะครับเนี่ยหลายตัวเลย นะครับ ก็จะได้ท่าโจมตีเด่นเดี๋ยวผมหารูปมานะมีงานวิจัยภาคสนามงานวิจัยแบบจำกัดเวลานะครับ แล้วก็จะมี อะไรเดียงานวิจัยพิเศษด้วยนะเออมีงานวิจัยพิเศษด้วยนะครับก็มาเช็คอินเอา นะครับ นี่แล้วก็มีพื้นหลังพิเศษนะอันนี้พิเศษจริงๆนะรำลึก Community Day สองพันสี่ ด้วยพื้นหลังพิเศษสำหรับโปเกมอนเด่นในอีเวนต์นะครับ อ่ะแล้วก็มีงานวิจัยพิเศษ Community Day เดือนธันวานะครับ มีขาย ได้ Rocket Radar หนึ่งอันท่าชาร์จ ชั้นเลิศหนึ่งอันท่าชาร์จ เอ่อท่าเร็วชั้นเลิศ สองอันท่าเปลี่ยนเออหนึ่งอันเปลี่ยนหมายถึงเอ่อการเปลี่ยนท่า ราคาก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ อ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอดูท่าก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากเว็บ Leekduck นะก็วันเสาร์วันนี้นะครับจะมีเบลสเปาแชนซีกูมี่โลเวตลิเทน อ่าบรันสตรีทนะครับ นี่ แล้วก็วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์จะเป็นมาแลนคีโพนีตะโพนีตะกาลาเลียนสวัสเดลนะครับไทนาโมแล้วก็ป๊อปโปลิโอนะครับ ป๊อปปริโอ พื้นหลังพิเศษจะเป็นประมาณนี้นะครับก็น่าเก็บน่าหาเชียวนะครับ เอ่ออันนี้พูดไปแล้วแล้วก็พิเศษนะท้ายชั่วโมงแต่ละชั่วโมงจะมีตัวพวกนี้เกิด ไข่ก็จะเป็นของปีที่แล้วนะก็จะเป็นประมาณนี้ฟักไข่สองโลนะ ก็เดินฟักไป Field Research Task อืมอันนี้ก็ตามนี้นะฮะ ก็หมุนแล้วก็ได้ของนะครับ อันนี้เป็น quest ที่ซื้อนะ quest ซื้อเนี่ยก็จะมี ลบโปเกมอนสิบห้าตัวได้จับโลเวตนะจับโปเกมอนยี่สิบห้าตัวจะได้แชนซี โยนบอลเข้าไนท์สิบครั้งจะได้ลิเทน reward ใหญ่จะได้โพลีกอน น้ำหอมแล้วก็สตาร์ดัสครับ step ที่สองครับโยนบอลเข้า grate แบบโค้ง สิบครั้งจะได้เบลสเปรานะฮะจับโปเกมอนสามสิบตัวจะได้บอลสวีท พัฒนาร่างโปเกมอนห้าตัวจะได้กูมี่ รางวัลใหญ่จะได้ บากอน นะตาพีทแล้วก็ เอ็ก พี โอ้หลาย step แท้นะครับ step สามนะฮะเพิ่มพลังโปเกมอนสิบห้าครั้งจะได้จับไทนาโม จับโปเกมอนสามสิบห้าตัวจะได้ปรอปริโอนะฮะ แล้วก็ลบโปเกมอนยี่สิบตัวจะได้โพนิตะ นะครับ แล้วก็ เอ่อได้จับไอ้เจ้าเม่นไฟนะได้ไข่ไข่ลักกี้นะแล้วก็ Stardust ส่วน step ที่สี่และห้า สี่นะฮะเพราะว่าโปเกมอนสามสิบครั้งจะได้จับกาลาเลียนโพลิตะนะครับจับโปเกมอนสี่สิบตัวจะได้สวีเดลนะครับสวัตเดลนะครับพัฒนาร่างโปเกมอนสิบตัวจะได้จับแมนคีรางวัลใหญ่ได้เมลดัม ที่พักไข่หนึ่งอัน เอ็กซ์ พี นะฮะ claim reward จะได้ล็อกเก็ตเรดาร์ใน step ที่ห้า อ่าสับปะรดเงินแล้วก็พบฟินนะครับแล้วก็การ์ดเปลี่ยนท่าแบบอย่างดีเลือกท่าได้นะครับแล้วก็ อะไรนะ ลูกอมประหลาด นะ ก็ไม่มีอะไรนะนี่ Exclusive Time ก็จับโปเกมอนไปเรื่อยๆแหละนะครับ มี Collection Challenge ให้จับนะฮะตามนี้ นี่ นะฮะ อืมท่าท่าอ่ะขอดูท่าก่อน ตัวนี้ไม่ค่อยสนใจ โอ้เขาก็ไม่มีรูปให้ดูนะ อืม อ่านี่นี่นี่อ่า นี่ พามเอฟนะจากแมนคีเป็นพามเอฟได้ท่านะแล็กเฟิร์สแลงเฟิร์สเออแล้วก็เป็น เอ็น ดี ดี เอฟ นะฮะจะได้ เอ็น ดี ดี เอฟ อ่าก็ลองดูนะ จากพามเอฟเป็น เอ็น ดี ดี เอฟ เขาอาจจะนะครับปรับเปลี่ยน อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะเงื่อนไขในการพัฒนาร่างนะครับ วิกทีเบลเนี่ยตัวนี้ได้ Magical Leaf ตัวนี้ดีด้วยนะตัว พี วี พี เลย นะฮะพวกนี้ได้ Wild Charge บิสัทได้ Wild Charge นะครับ ก็ถ้า Community Day แหละหลายตัวเลยนะครับเนี่ยถ้าใครอยากได้ตัวไหนก็ เนี่ยของ Redux เขาทำเป็นรูปไว้ดีมากนะครับก็ลองตามเนี้ยตามรูปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ในในโพสต์ด้วยในในช่องนะครับอ่ะประมาณนี้ครับก็ขอให้ทุกคนเล่นได้อย่างสนุกนะครับแล้วก็ อันนี้เป็น Community Day สุดท้ายแล้วนะครับส่งท้ายท้ายปีแต่ว่าคลิปของเรายังทำต่อนะ อืมนะฮะก็กดไลค์กดแชร์ได้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกกันได้ถ้าอยากสนับสนุนกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ